โรงแรมสุดหรูคาเฟ่ใต้โรงแรมสุดหรูย่านเจริญกรุงนะจ๊ะ ถ้วยแรกที่เขาตักเดี๋ยวมันจะละลายละยูสุของเธอนี่ไงเดี๋ยวชิมจากยูสุ ยูสุอร่อย
อืม
มันม่วงจริงๆว่า โกโก้แปลกๆนะงาดำชัวร์ ไม่ดำก็ให้มันรู้ตายไปสิ
นะ
บัวลอยถึงๆอ่ะใส่งาดำอ่ะบัวลอยอ่ะมันมะม่วงมะม่วงนะ
อืม อันนั้น
กระมองแบ
กำลัง <laughs> ชื่อมันเรียกยากอ่ะ
กระมองเบอร์ว่ะ มาแล้วจ้านี่เกลือน้ำก็จะออกเค็มๆ milky milky โอ้ยเธอไม่ไหวแล้วเราเดินไปดูริมน้ำกันนะ
อืม
เข้ากันได้ดีเพราะว่าทั้งคู่ก็เค็มทั้งคู่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตที่ว่างนะจ๊ะวันนี้จะพาไปกิน ไปเที่ยวไปกินอะไรนะ
ไอศครีม
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวโรงแรมสุดหรูคาเฟ่ใต้โรงแรมสุดหรูย่านเจริญกรุงนะจ๊ะนั่นก็คือโรงแรมตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมสลิ
For you
ว
So you can go in first.
เราอยู่ที่โรงแรมเธอมันออกมาตรงลายสมัครเขตเลยสวยมาก
Holy crap.
หอมเนาะ
อืม
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
For the best.
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Salil Hotel Bangkok นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันก่อน อุ้ยวิวสวยมาก นี่ไง Rintaro ที่เรา
อืม
หรือว่าไปดูร้าน Bricks ก่อนไหม พาเดินทัวร์ชิวๆก่อนนี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบ เธอมีโอกาสมาพักเนาะ
เนาะ
สวยอะแบบมานอนพักเฉยๆอะจริงแต่จริงๆมองตรงข้ามแม่น้ำตรงนั้นไปก็คือจะเห็นบ้านฉันแล้วนะ
ใช่ไหมตรงข้ามเลยใช่ปะ
ใช่บ้านเราอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
นี่มีร้านเบเกอรี่ Bricks ด้วย Bricks Bakery นะอุ้ยสวยอะเธอ แล้วสระว่ายน้ำคือดีมากอะเดี๋ยวถ่ายวิวโรงแรมให้ทุกคนดูดีกว่าเธอ
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราพาเดินไปที่ Rintaro ก่อนนะครับ ร้านไอติมที่เราจะมากินวันนี้นะ อยู่ที่โรงแรม Salil Hotel Bangkok นะครับทำไมชื่อแปลกๆนะ The Salil The Salil มันอ่านออกเสียงว่ายังไง ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ลองพิมพ์มาเป็นคาราโอเกะหน่อยนะ แต่เราอ่านว่า Salil อย่างนี้นะโอ้ยสวยมากอะเธอมุมเนี้ย เธอดูมุมข้างหลังฉันสิ แล้วก็ตรงไปสุดนู้นก็จะเป็นสระว่ายเอ้ยสระว่ายน้ำแล้วก็สุดนู้นเลยก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราก็คือสั่งแบบชิมคำละ5 บาททุกรสชาติ แล้วเราจะแบ่งกันชิมยังไงอ่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ ยูสุ milk อุ้ยน่ากินนะอันเนี้ย แต่เราเป็นสายแบบไอติมครีมมันไม่ใช่เชอร์เบตไม่ใช่ซอเบต์อ่ะ ก็ลองก่อนแล้วเอารสไหนเดี๋ยวมาสั่งอยู่แล้ว
ฉันมากคืออยากกินอันนั้นอยู่แล้ว
ก็ จะเลือก จะเลือกได้เพียงหนึ่งใช่ไหม
ไม่
อ๋อเลือกได้สองเลือกได้
เลือกได้สองรสชาติ
ก็เลือกได้สองรสไงเราก็ต้องกินให้ครบทุกรสก่อนแล้วดูว่าอันไหนจะเป็นคู่จับมือใช่ป่ะจับมือก็แบบเหมือน top two เงี้ยแล้วใครจะมงคนนั้นเราก็เลือกใช่ไหม
อันนั้นเลยแล้วเธอ
เธอจะรีบสั่งไปไหนล่ะยังไม่ชิมเลยต้องชิมหลายๆรสก่อนอันนี้คือรสอะไรอะมันม่วงคาราเมล banana ใช่
แล้วอยากกิน ก็ชิมไปสิ ไม่ใช่ อันนี้คืออะไรนะฮะ บานาน่าคาราเมลแล้วข้างบนล่ะครับ
ยูสุ
ยูสุมิ
อ๋อ เหรออุ้ยดูเนื้อเนื้อมันแบบมันมีเนื้อจริงเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเริ่มจากถ้วยแรกที่เขาตักเดี๋ยวมันจะละลายละยูสุของเธอนี่ไงเดี๋ยวชิมจากยูสุอัลมอนด์
อร่อยมาก
butter ยูสุ
อร่อยมาก
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
อืมยูสุอร่อยแล้วมีเนื้อส้มจริงอ่ะ
อืม
อืมอันที่สองเป็นอะไรเนี่ย เธอเขาก็ไม่เขียนมาให้เธอฉันชิมนิดนึงแล้วเธอก็ชิม
มา
เธอชิมก่อนนะเหมือนเรซินมา
มันม่วง
มันม่วงเหรอ
เนี่ยข้างบนนี่ไง
อ๋อนี่ไงมันม่วงมีเนื้อมันด้วย
อืม
อืมมันม่วงจริงๆว่าอืมโหยมันแบบมันจริงอ่ะโหยมันเหมือนมันญี่ปุ่นสีนี้ไม่ต้องสืบอันนี้คือสีนี้ไม่ต้องสืบอันนี้คือชาไทย
<laughs> สุดท้ายสุดท้าย
อุ้ยเธอมันรสชาติแบบเอาไปเลยทั้งอันเลยทั้งอันเลย
อืมอืมอืม เดี๋ยวมันจะผิดเบสอันนี้
ชาไทยก็ดีชาไทยแต่ตอนนี้ชอบมันม่วงกับยูสุอันนี้
อืม
ช็อกโกแลต something
ยูสุควรอยู่ในสโคน ยูสุควรซื้อกลับบ้าน
โกโก้แปลกๆนะ อร่อยแบบมันไม่หวานเอ้ยอร่อยแต่แบบ
แปลกๆไหม
มันไม่ใช่โกโก้ที่แรงอ่ะเหมือนโมจิ
อืมโอเค
และอันนี้ก็คือ หุยอันนี้อร่อย อันนี้อะไรวะ โอ้ยคำละ 5 บาทอันเนี้ยเฮ้ยอันนี้อร่อยมันมีกรุบๆเหมือนคุกกี้
อันนี้
crumble
คุ้มเนาะเธอเนาะ
คุ้ม
มันไม่ได้แพงเลยนะทุกคน
เออ อันนี้อร่อยว่ะ ตัวไหนวะ อันนั้นแน่เลยที่มันมีคุกกี้อยู่ข้างบนอ่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยฉันรู้เหมือนชาไทยเลยอันนี้งาดำชัวร์ ไม่ดำก็ให้มันรู้ตายไปสิ
นะ
นี่
อืม งานดำไม่ควรอยู่บนไอติม
หุย เหมือน บัวลอยถึงๆอ่ะไส้งาดำอ่ะบัวลอยอ่ะ
อืม
บัวลอยแบบสไตล์ไต้หวันอ่ะ อร่อยถ้วยแรกหมดแล้ว อันนี้อันแรกเลยมันเป็นซอเบต์รสสตรอเบอรี่ปะ passion fruit ไม่เป็น mixed berry orange
อืมเปรี้ยวๆหน่อยถ้าชอบเปรี้ยว
ให้ความสดชื่นถ้าใครชอบซอเบต์เปรี้ยวๆ แต่เราเป็นสายไอศครีมแบบ creamy แบบต้องผสมนมอ่ะอันนี้ฉันก็รู้เลยเธออันเนี้ยฉันรู้ รสอะไรไม่ต้องสืบ
ๆแอปเปิล
ใบเตย ชาเขียว
ไม่ใช่
หุย หอมมัทฉะมาก หอมมัทฉะมาก
รอซื้อเหรอ
แล้วไม่หวานแล้วมีความขมของผงมัทฉะ
ฉันรู้ว่าแล้วว่าเลมอนมันต้องอร่อยเธอฉันเห็นเนื้อยูสุแล้วฉันเลยแบบ แน่
มัทฉะอร่อยว่ะ อันนี้โอวัลตินช็อกโกแลตสักอย่าง something รสความช็อกโกแลตแบบหวานเลยอ่ะขึ้นมาเลย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรต้องหันไปดูเรื่อง crumble สักอย่าง อ๋อนี่ไงนี่คือกระดองเบอร์ไอ้กระมองแบร์ลองชิมก่อน นี่คือกระมองแบร์ มีความเค็มนัว
ๆอืม อืมเบดได้ด้วย
หอม กระมองแบร์ชีสว่ะ น่ะฉันได้หนึ่งรสละ
ยูสุอ่ะพอตัดยูสุก็
กระมองแบร์ชีส อันนี้สีเหลืองฉันรู้ยิรสอะไรฉันรู้เลย ฉันหันไปมองนิดนึงก่อน อันนี้ฉันรู้เลยรสอะไรเธอสีเหลือง อ่ะอะไร ทายมา
อ่าฉันรู้
อะไร
สาลี่
กาสาลี่เธอทุเรียนหมอนทองชัดๆ
ก็จริงอ่ะ
เรามะม่วงมะม่วงสุกน้ำดอกไม้มันหอมใช่ไหมมะม่วง
อืม
มันมะม่วงมะม่วงเหรอ
อันนั้นยืนหนึ่งหยก
อะไรยูสุ
อ่ะเยอะสุกอะอันนั้นเบอร์รี่อันนี้กับ
เบอร์รี่เบอร์รี่ใช่ไหม
กะลองเบอร์เลยนะ
เธอแสดงว่าเธอเป็นสายแบบซอเบต์เปรี้ยวๆฉันไม่ใช่ไง
ไอ้กะลองเบอร์เมื่อกี้ก่อนนะก็ใช่นะอืม
เอออร่อยกระมองแบ
กะลองแม่
กระมองเบอร์ว่ะ
ชื่อมันเรียกยากอ่ะ
อันนี้ banana butter caramel almond ที่เธอกินอ่ะอร่อยนะ กลิ่นกล้วยแรงดิ เธอเราก็สั่งชิมแม่งทุกรสเลยเนาะ
ใช่ชอบความที่แบบตักได้เธออยากชิมอะไรก็ได้แต่ 5 บาท
ไม่หมดสักทีอ่ะ เออไม้ละ 5 บาทอ่ะเราสั่งหมดตู้นั้นร้อยร้อยนิดเอ้ยไม่ถึงว่า 80 80นิดนิด
ฮะ 80 แต่เข้าใจว่ามันควรจะต้องเสียตังค์แหละ
เออมันควรต้องเสียตังค์แบบว่าบางทีเราไปขอชิมนู่นชิมนี่เขาก็เหมือนเสียวัต่ถุดิบอะเนาะ
อืม ใช อืม
ที่เขาจะขายได้อะ อันนี้
ไหนจะค่าไม้ค่าอะไร
น่าจะเป็น fresh milk สีขาวนวล
กินเลย
นมอะ
นมก็คือนมอืม
นม นมตามหมีอะ
อะไรแปลกๆอะ
อันนี้น่าจะเป็นคาเฟ่อูลัดอูเลต
กาแฟ
bake cheesecake อู้กาแฟชีสเค้กนะจ๊ะ
กินเลย นี่อะไร
ไม่ใช่อันนี้ JP Black Sugar มีความน้ำตาลอันนี้รส JP Black Sugar รสน้ำตาลแบบน้ำตาลทรายไหมอ่ะ
อืมอืม
อันนี้สีเหลืองอีกแล้วสีเหลืองคือรสอะไรอ่ะ Passion Fruit หรอไม่ใช่นี่
อืม
ที่จ่ายเราชอบ ไม่ล้อเล่น
นี่
ขอตังค์เธอไม่ให้ยีดีไม่ได้เอามาจ่าย
อืม หุยเธอ
อืม
มันกินไปแล้วอ่ะอันนี้อร่อย
เฮ้ยเธอมะตูมปะ
มาก
มะตูม
ส้ม
มะตูม
Cassis Orange
อ่าส้มส้ม
ส้มอุ้ยอร่อย
ถ้ามองไกลๆเหมือนมะตูมแห้ง
เฮ้ยเป็นซอเบต์ที่อร่อยอ่ะ อันนี้ให้ทายอะไร มีเม็ดด้วยให้ทายฉันรู้สีเหลือง
ฮัลโหลแตงโมเหลือง
อะไร ไม่ใช่เธอเม็ดแมงลักเม็ดแมงลัก
เอออะไรอ่ะ เออว่ะใช่จริงๆด้วย
ทุย passion fruit จ้ะเสาวรส โอ้เปรี้ยว โอ้ เธอ passion fruit เปรี้ยวมาก
อืมไม่เอาอ่ะ
นี่เราลองทุกเมนูจริงๆนะ
อืมทุกคน
อ่ะอันสุดท้ายแล้วอันนี้น่าจะเป็น กาแฟชีสเค้กและอันสุดท้ายที่เรายังไม่ได้กิน กลิ่นกาแฟตีขึ้นจมูกเลย
เค็มไหม
เข้มข้น ยังมีความขมของคาเฟ่ของกาแฟอยู่เลยอ่ะ
อืม
ขมขมหวานๆรสกาแฟกินแต่กลิ่นกาแฟตีขึ้นจมูกจริงโอเคตอนนี้เราได้ละมงลงที่2รสชาติที่เราจะไปเลือกเดี๋ยวเราจะไปสั่งก่อนนะแป๊บหนึ่ง
บอกได้ไหมรสชาติอะไร
ฮะ
บอกได้ไหมรสอะไร
กาแมบองเอ้ย กามองแบ
กำมองแบร์
กามองแบชีส
และ
กามองแบชีสกับอีกอันนึงเหรอชั่งใจอยู่ระหว่าง orange ให้มันสดชื่นหน่อยหรือว่าจะเป็น
เธอยูสุอยากให้ทุกคนได้ลองยูสุ
ยูสุก็เธอลองไปแล้วไงเธอตะกี้ไงยูสุดีดีมากแหละ
ดีอ่ะ อ๋อเนื้อส้มอ่ะ
ใช่แต่ฉันเป็นสายแบบต้องมันไง creamy
อ่ามหาชัยเธอชอบมหาชัยถูกไหม
จะมา <laughs> เธอฉันชอบไผ่ทอง
<laughs>
ชอบไผ่ทองจ้ะโอเคเดี๋ยวได้หนึ่งรสแล้วเดี๋ยวอีกรสหนึ่งเดี๋ยวไปดูหน้างานเอานะจ๊ะว่าใครจะมง มาแล้วจ้านี่ก็คือ
โอ้ ย
ยูสุของเธอเธอชอบยูสุอ่ะ
อืม
ของฉันก็จะเป็นที่มงลงสองรสก็คือเกลือน่าน เกลือน่านก็จะออกเค็มๆ milky milky กับอีกอันหนึ่งก็คือ
อื ม
Camembert ชีสนะจ๊ะคือแบบ
อ่า
recommend Camembert ชีสจริงๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอ กินก่อนนะแต่ขอถ่ายคอนเทนต์แป๊บนึง มันจะละลายแล้วว่าเธออากาศมันร้อน โอ้ยเธอไม่ไหวแล้วเราเดินไปดูริมน้ำกันนะ
ไม่เดิน <laughs> ไม่เดิน
ไม่เดินหรอ แดดแค่นี้เอง
ไม่เดินเดินเลย
ไม่เดินหรอ
ไม่เดิน
ไม่เดินจริงๆนะ
absolutely not
อร่อยมาก ตอนนี้ได้กินเกลือน่านก่อน นี่คือกระมองแบร์
สวัสดีครับ
เธอกระมองแบร์มันเธอเข้านี่เลย เข้ากันได้ดีเพราะว่าทั้งคู่ก็เค็มทั้งคู่ เค็ม both are เค็มนะ แต่เกลือน่านคือ
เปิดล็อบบี้ทางด้านนี้ด้วยเราเป็นวันที่
แต่เกลือน่านคือที่ แต่กระมองแบร์ก็คือ ต้องกินนะ กดลงกดลง กระมองแบร์นี่คือต้องกินเลย must eat นะจ๊ะ must have นะจ๊ะเวลามากินที่นี่นะ อร่อย โอเคทุกคนเราก็พาทุกคนมากินไอติมที่โรงแรม The Sally นะครับ The Salil สิ
Cereal
Salil อ่านยังไงวะสรุปกับร้าน Rintaro ที่เป็นคาเฟ่เล็กๆไอติมอยู่ใต้ร้านนะครับ จริงๆร้านนี้เขามีอีกหลายสาขานะ แต่เราแนะนำมาที่นี่เพราะว่าวิวสวยถ่ายรูปได้ด้วยทุกคน
วิวสวยใช่
แล้วก็มี Bricks Cafe ด้วย โอเค วันนี้ไปก่อนนะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอตัวกินไอติมก่อนมาละลายให้หมดนะคะ บ๊ายบายครับ เธอฉันเดินวนแล้วนะปิดสิ